10 อันดับค่าหัวของกองทัพเรือครับหลังจากสรุปโหวตแล้วครับกองทัพเรือแต่ละคนนั้นครับจะมีค่าหัวเท่าไหร่กันบ้างครับแต่ละตัวตึงๆเก่งๆด้วยกันทั้งนั้นครับและต้องบอกว่าค่าหัวนั้น สูงโคตรครับสูงแบบไม่แพ้ระดับจักรพรรดิเลยครับมาดูกันครับว่า10อันดับนี้ครับใครจะมีค่าหัวเท่าไหร่บ้างครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องKOMNA Channelครับผมคลิปนี้ครับเราจะทำการสรุปโหวตค่าหัวของกองทัพเรือนะครับก็ตามคำเรียกร้องของแฟนๆนะครับที่บอกว่าอยากรู้ว่าค่าหัวของกองทัพเรือนั้นแต่ละคนจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับเราก็มีการเปิดโหวตไปเป็นที่เรียบร้อยคลิปนี้สรุปโหวตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะต้องบอกครับว่าค่าหัวของกองทัพเรือแต่ละคนเนี่ยผมเพิ่งรู้นะครับว่ากองทัพเรือนี่จะมีแม่ยกแม่เชียร์เยอะกันพอสมควรเพราะว่า คนที่โหวตมาเนี่ยโอ้โหกองทัพเรือระดับพลเรือเอกนะครับกองทัพเรือลำน้ำเนี่ยค่าหัวไม่ได้น้อยหน้าจักรพรรดิเลยเอาจริงนะ คือเรียกว่าเป็นการโหวตแบบเป็นการเทกระจาดค่าหัวเลยก็ว่าได้ครับคนที่โหวตกันมาแบบกระหน่ำเลยนะครับ 5,000 ล้านเบลี 4,000 ล้านเบลี 3,000 ล้านเบลีโอ้โห โหวตกันมาแบบระดับพันล้านเบลีด้วยกันทั้งนั้นนะครับเป็นค่าหัวที่สูงมากมากสูงลิบลิ่วเลยนะก็เดี๋ยวคลิปนี้ครับเราจะทำการสรุปโหวตนะครับว่าค่าหัวแต่ละคนนั้นครับพอสรุปโหวตมาแล้วเนี่ยใครจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ใครอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ครับแล้วก็จะวิเคราะห์เสริมไปด้วยนะครับว่าค่าหัวของพวกเขาหลังจากการสรุปโหวตนะครับมีโอกาสเป็นจริงได้มากน้อยแค่ไหนด้วยนะเริ่มต้นด้วยอันดับที่10ก่อนเลยครับนาวาเอกโคบี้นะครับผมค่าหัวสรุปโหวตมาอยู่ที่565ล้านเบลีนะครับนี่แค่อันดับ10นะ ค่าหัวนี่ก็ระดับน้องๆแม่ทัพจักรพรรดิแล้วนะครับผมคือเรียกว่าค่าหัวประมาณนี้นะก็เป็นค่าหัวเลทเดียวกับพวกนักต่อสู้แนวหน้าของกองทัพจักรพรรดิได้เลยนะครับนี่ค่าหัวของโคบี้เนี่ยก็จะอยู่ประมาณแบบพวกหกล่องนภาได้เลยนะ อย่างที่บอกไปนะครับว่าการโหวตครั้งนี้นะสาดค่าหัวกันแบบไม่บรรยับบรรยังเลยนะโคบี้เนี่ยเขาจะเป็นนาวาเอกที่มีความพิเศษขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับเพราะเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแต่เพียงแค่พลเอกเท่านั้นนะครับยังมีตำแหน่งพ่วงด้วยนะเป็นคนแห่งหน่วยรับซ้อนของกองทัพเรือด้วยนะครับก็น่าจะมีความพิเศษในตัวพอสมควรแหละนะครับถึงได้รับหน้าที่ตำแหน่งสำคัญขนาดนี้ครับทั้งที่ตัวโคบี้เองก็อายุไม่เยอะนะแล้วก็เข้ามารับตำแหน่งกองทัพเรือได้แค่ประมาณ2ปีเท่านั้นเองนะปัจจุบันอายุ 18 เองครับแต่ว่ามีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากมายพอสมควรครับสถานการณ์ล่าสุดของโคบี้เนี่ยเราก็จะทราบกันดีอยู่แล้วครับว่าเขาเป็นหนึ่งในขุมกำลังแนวที่มีการไปไล่ล่าโบอาแฮนค็อกนะครับถ้าไม่เจ๋งจริงครับตัวโคบี้เองเนี่ยคงไม่ได้ร่วมในการปฏิบัติการครั้งนี้หรอกนะอันดับที่9ครับสโมเกอร์ครับนักล่าสีขาวขวัญใจแฟนวันพีชหลายๆคนเหมือนกันครับค่าหัวสรุปโหวตของเขาอยู่ที่940ล้านเบลีนะครับผมคือเฉียดพันล้านไปแล้วนะผมค่าหัวสูงมากนะแฟนวันพีชนี่รักตัวละครตัวนี้จริงๆนะถึงแม้ว่าจะเป็นกระสอบทรายชั้นดีก็ตามทีนะสโมเกอร์นะครับเรียกว่าบทบาทเขาก็หายกันไปนานพอสมควรเลยนะครับผมตั้งแต่ภาคเดรสโรซ่านู่นเลยครับหลังจากที่เขาโดนโดฟามิงโกเล่นงานนะเราก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยพักรักษาตัวนะครับผมและหลังจากนั้นก็ยังไม่เคยมีบทอีกเลยนะ สงสัยโดนโดฟลามิงโก้กระทืบแล้วไม่เจ็บหนักกว่า พักรักษาตัวกันยาวๆนะ อันดับที่ 8 ครับผมกีโอนครับเป็นตัวละครตัวใหม่ครับผมปัจจุบันนี้ก็เป็นยศพลเรือโทนะครับแต่ความน่าสนใจเลยก็คือเธอเองนะครับเป็นหนึ่งในตัวเก่งที่จะได้เป็นพลเรือเอกครับแสดงว่าฝีมือเธอเองเนี่ยต้องดีมากๆด้วยนะเรายังไม่เคยเห็นฝีไม้ลายมือหรือความสามารถอะไรของเธอหรอกนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจระดับหนึ่งนะครับหน้าตาสวยออกแบบมาดีครับอาจารย์ดะใส่ใจในการออกแบบแบบนี้เนี่ยคงไม่ได้เป็นตัวละครที่แบบเป็นตัวประกอบอะไรหรอกน่าจะมีบทบาทเด่นๆในอนาคตอยู่แล้วครับเรื่องการสรุปบทค่าหัวของเธอคนนี้ครับเฉลี่ยออกมาแล้วอยู่ที่ 1,031 ล้านเบลีครับเป็นค่าหัวที่สูงลิบลิ่วอีกเช่นกันนะครับผมเรียกว่าค่าหัวระดับนี้นะ เป็นระดับแม่ทัพจักรพรรดิได้เลยนั่นเองนะ อันดับที่ 7 ครับชาตงครับโปรไฟล์ก็จะคล้ายๆกับกรณีของกิโอนนั่นแหละครับปัจจุบันนี้เป็นพลโทครับแต่ก็เป็นหนึ่งในตัวเก่งที่จะได้เป็นพลเอกเหมือนกันนะการสรุปบทค่าหัวของเขาครับ 1,152 ล้านเบลีครับ อันนี้ขอเสริมตามความรู้สึกผมหน่อยนะครับ คือผมมองว่าการที่ถูกเรียกว่าเป็นตัวเก่งพลเอกเนี่ยแน่นอนครับว่ามันเป็นพลโทที่มีความพิเศษกว่าพลโททั่วไปนะ แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นพลเอกเต็มๆซะทีเดียวนะครับ ต้องบอกว่าคือริคุกิวกับฟูจิโทระที่แบบเป็นพลเอกคนใหม่มันก็แบบฝีมือสับประหลาดมากๆใช่ไหมนะฮะ เรียกว่าถ้าเป็นฝีมือนะคาดว่าน่าจะอยู่ขั้นกลางระหว่างพลเรือโทกับพลเอกเลยก็ว่าได้นะ อันดับที่ 6 ครับคุณลุงฟูจิโทระครับทหารเรือที่แสนดีนะครับผมเรียกว่าเป็นทหารเรือที่แบบมีคุณธรรมสูงมากๆนะผมทำให้ซาคาซึกิหรือว่ารัฐบาลโลกเนี่ยต้องเสียหน้ามาแล้วนะครับจากการกระทำของเขานะ เป็นคนที่มีคุณธรรมในรูปแบบตัวเองพอสมควรนะครับและพอเห็นว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องหรือสิ่งที่ควรทำครับตัวเขาเองเนี่ยก็พร้อมที่จะทำครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นการขัดคำสั่งหรือว่าทำให้ผู้บังคับบัญชาเขาไม่พอใจก็ตามทีนะครับค่าหัวเฉลี่ยของเขาหลังจากการสรุปโหวตครับ 2,657 ล้านเบลีครับอันดับที่ 5 ครับมาแรงแซงทางโค้งครับผมพลเรือเอกคนใหม่ที่เพิ่งจะเปิดตัวไปไม่นานนี้ครับค่าหัวมากกว่าคุณลุงฟูจิโทระซะอีกด้วยนะค่าหัวโดยเฉลี่ยของเขาครับอยู่ที่ 2,689 ล้านเบลีครับเรียกว่าเฉือนฟูจิโทระขึ้นมานิดเดียวเองนะครับนั่นแปลว่าแฟนๆวันพีซนะจากการโหวตครั้งนี้ครับประเมินว่าทางด้านริคุกิวนะน่าจะเก่งกว่าฟูจิโทระขึ้นมานิดนึงนะจากการเปิดตัวของเขาครับถือว่าเป็นตัวละครที่มีสีสันพอสมควรนะเก่งแข็งแกร่งเท่นะครับแล้วก็ปากแซบนะครับผม ปากแซบนี่คือด่าเก่งพอสมควรนะครับเปิดตัวมาเนี่ยเรียกว่ามีส่วนในการช่วยแชงโปรโมทวันพีซฟิล์มเรดด้วยนะอันดับที่ 4พลเอกคิซารุครับผมก็เป็นพลเอกระดับขึ้นหิ้งเลยนะครับนั่งตำแหน่งนี้เนี่ยมาอย่างยาวนานพอสมควรนะครับเพื่อนร่วมรุ่นนี่ก็แยกย้ายกันไปเติบโตนะซาคาซึกิไปเป็นจอมพลเรือนะครับคุซันเนี่ยก็ไปเคลื่อนไหวด้วยตัวเองนะผมโดยมีเป้าหมายอะไรบางอย่างนะครับส่วนเจ้าคิซารุนี่ก็ยังคงเกาะเก้าอี้ตำแหน่งพลเอกอย่างเหนียวแน่นนะผม ค่าหัวการสรุปโหวตของเขาครับ 3,100 ล้านเบลีครับ ก็เรียกว่าเป็นค่าหัวพอๆกับลูฟี่คิดแล้วก็รอในปัจจุบันนี้เลยนะ และจากการที่ค่าหัวของเขาเนี่ยครับมากกว่าทั้งฟูจิโทระนะครับ แล้วก็มากกว่าทั้งริคุกิวนะครับทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยแฟนๆวันพีซส่วนใหญ่นะก็น่าจะยังประเมินเจ้าคิสรุตัวนี้เนี่ยไว้สูงพอสมควรเลยนะครับถึงแม้ว่าฟูจิโทระหรือแม้แต่ริคุกิวเองนะครับจะถูกเรียกว่าเป็นสัตว์ประหลาดก็ตามทีนะแต่แฟนๆวันพีซเนี่ยก็น่าจะมองว่าคิสรุนั้นมีฝีมือที่แข็งแกร่งกว่าทั้งเสือม่วงแล้วก็ทั้งกระทิงเขียวนะครับ อันดับที่3ครับเป็นของจอมพลเรือคนใหม่อย่างซาคาซึกิครับค่าหัวเฉลี่ยอยู่ที่ 3,722 ล้านเบลีครับ อันดับที่2ครับอดีตจอมพลเรือก่อนหน้าซาคาซึกิครับนั่นก็คือตัวตึงอย่างเซนโงคุนั่นเองครับนับว่าเป็นทหารเรือระดับตำนานเลยนะค่าหัวสรุปเฉลี่ยของเขาอยู่ที่ 3,928 ล้านเบลีครับปัจจุบันนี้จริงๆก็ต้องบอกว่าเหมือนกับกึ่งเกษียณไปแล้วนั่นเองครับแต่ว่าก็ยังคงวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่ในกองทัพเรืออยู่บ้างนะครับผมก็มีการพูดคุยกับเด็กรุ่นใหม่นะครับอยู่ให้เป็นแบบมิ่งขวัญกำลังใจกับเด็กรุ่นใหม่อะไรกันไปนะแล้วก็มาถึงอันดับที่1ครับพลเรือโทที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีนะครับเรียกว่าเป็นพลเรือโทที่เกือบจะลงมือฆ่าพลเรือเอกมาแล้วนะผม <laughs> ตึงจัดนะ กราฟครับค่าหัวโดยเฉลี่ยของเขาครับหลังจากการสรุปโหวตครับ 4,390 ล้านเบลีครับผมค่าหัวโคตรสูงนะครับเรียกว่าเป็นค่าหัวระดับเดียวกับจักรพรรดิระดับตำนานเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าถ้าพูดถึงค่าหัวเกณฑ์ 4,000 ล้านนะครับผมก็จะเป็นแบบพวกจักรพรรดิขึ้นหิ้งนะครับอย่างพวกไคโดบิ๊กมัมนะครับผมแชงนะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยนะต่อมาครับเราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับว่าค่าหัวพวกนี้ครับมีโอกาสเป็นจริงได้มากน้อยแค่ไหนครับถ้าเกิดว่าองค์กรคลอสกิลของเจ้าบาร์กี้นะครับมีการตั้งค่าหัวให้กับกองทัพเรือครับแล้วค่าหัวประมาณนี้ครับมันสมเหตุสมผลกับความแข็งแกร่งของกองทัพเรือพวกนี้ไหมครับกองทัพเรือพวกนี้เนี่ยเรียกว่าเก่งๆเจ๋งๆตึงๆด้วยกันทั้งนั้นครับและอย่างหนึ่งที่ตึงๆเจ๋งๆไม่แพ้กันเลยครับนั่นก็คือมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่คันนี้นี่เองครับ
มาลากุติแบรนด์มอเตอร์ไซค์สัญชาติอิตาเลียนในประวัติศาสตร์ที่ถือกำเนิดขึ้นมาณเมืองโบโลญญาประเทศอิตาลีโดยที่แห่งนี้ครับถือว่าเป็นเมืองที่มีความเก่าแก่มีความขลังมีมนต์เสน่ห์และได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่เป็นต้นกำเนิดของแบรนด์ดังในแวดวงยนตกรรมระดับโลกมากมายเลยครับมาลากุตินี่ก็จะเริ่มก่อตั้งตั้งแต่ปี 1930 นู่นเลยครับเรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 100 ปีครับและรุ่นล่าสุดนี้เลยครับเมดิสัน 150 ได้ทำการเปิดตัวในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับรถสกูตเตอร์สปอร์ตพรีเมียมโฉบเฉี่ยวเร้าใจ 150 ซีซีที่มีการถ่ายทอด DNA สไตล์อิตาลีนั่นเองครับนับว่าประเทศไทยนั้นโชคดีมากครับที่รถรุ่นนี้เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยและอย่าลืมหาซื้อจับจองเพื่อเป็นเจ้าของมาลากุติเมดิสัน 150 รุ่นนี้ด้วยนะครับราคาแนะนำอยู่ที่ 89,800 บาทเท่านั้นเองครับ
ก่อนอื่นครับพูดถึงแนวทางการโหวตก่อนนะครับจากที่ผมสังเกตนะครับเห็นชัดๆเลยครับว่าคนเนี่ยก็จะเอาเกณฑ์ค่าหัวของพวกเหล่าโจรสลัดเนี่ยครับผมเป็นตัวตั้งนะครับแล้วก็มาประเมินว่ากองทัพเรือนะครับทหารเรือพวกนี้เนี่ยน่าจะเก่งอยู่ในค่าหัวระดับไหนนะครับแล้วก็จะเอาค่าหัวระดับนั้นนะที่เคยเป็นของโจรสลัดนะครับผมมาเป็นตัวประเมินค่าหัวของทหารเรือคนนั้นๆอีกทีนึงครับเราเลยก็จะเห็นว่าถ้าเป็นแบบทหารเรือระดับตำนานนะอย่างกราฟอย่างเซนโงคุนะครับผมค่าหัวค่อนข้างสูงเลยนะครับผมส่วนพวกระดับพลเรือเอกนะครับก็เรียกว่าค่าหัวเนี่ยอาจจะยังไม่ถึง 4,000 ล้านไม่เท่าจักรพรรดินะครับแต่ก็ลดลงมาเพียงแค่นิดเดียวนะเพราะว่าตามความรู้สึกของคนทั่วไปเนี่ยคนทั่วไปก็จะบอกแล้วครับว่าพลเรือเอกนะครับฝีมือนั้นแข็งแกร่งกว่าแม่ทัพจักรพรรดินะครับผมแล้วก็เรียกว่าพอฟัดพอเหวี่ยงกับจักรพรรดินะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงขั้น1-1กับจักรพรรดิได้เลยซะทีเดียวนะครับทำให้ค่าหัวของพวกพลเอกครับก็จะมีตั้งแต่ประมาณ 2,000 ล้านกลางๆไปจนถึง 3,000 ล้านปลายๆนั่นเองนะสำหรับตัวผมเองนะผมมองว่าถ้าพูดถึงเฉพาะความแข็งแกร่งนะครับผมรู้สึกว่าค่าหัวประมาณนี้นะผมก็เห็นด้วยกับหลายตัวละครเหมือนกันนะครับเอาเกณฑ์ประมาณนี้ครับอาจจะมีการบวกลบนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะอย่างกราฟนะครับ 4,390 ล้านใช่ไหมครับค่าหัวระดับจักรพรรดิที่แบบขึ้นหิ้งเลยใช่ไหมครับอย่างรองลงมานะผมพวก 3,000 ล้านนะครับอย่างเซนโกคุครับ 3,928 ล้านครับนี่ก็เฉียด 4,000 ล้านนะซาคาสกิ 3,722 ล้านครับคิสรุครับ 3,100 ล้านครับก็เป็นค่าหัวที่สูงเอาเรื่องครับผมก็ไม่ถึงกับขั้นน้อยหน้าจักรพรรดิอะไรสักเท่าไหร่หรอกนะผมก็ค่อนข้างที่จะเห็นด้วยเหมือนกันนะแต่ก็นี่ครับถ้าพูดถึงความเป็นไปได้แหละครับว่าองค์กรคลอสกิลเนี่ยจะตั้งค่าหัวพวกทหารเรือเหล่านี้เนี่ยในเกณฑ์ประมาณนี้ไหมครับผมมองว่าน่าจะยากว่ะเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยผมมองว่าคลอสกิลของบาร์กี้นะครับไม่น่าจะมีเงินถุงเงินถังอะไรขนาดนั้นหรอกนะผม <laughs> คือมันตั้งค่าหัวให้กับทหารเรือก็จริงอยู่นะครับแต่คือมันไม่น่าจะรวยเว่อร์อะไรขนาดนั้นอ่ะคือต้องบอกว่าพวกกองทัพเรือหรือว่ารัฐบาลโลกเนี่ยตั้งค่าหัวแบบสูงเว่อร์ให้กับเหล่าโจรสลัดได้นะครับแต่หมายว่าไอ้พวกนี้มันรวยอยู่แล้วไงมันก็แบบเก็บเงินภาษีจากหลายต่อหลายประเทศแบบเป็นร้อยประเทศนะเงินมันเยอะมากมายเสียเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นการตั้งค่าหัวแบบ 3,000 ล้าน 4,000 ล้าน 5,000 ล้านนะพวกรัฐบาลโลกเนี่ยมันมีตังจ่ายอยู่แล้วครับแต่ในทางกลับกันนะบาร์กี้ก็เป็นแค่แบบองค์กรองค์กรเดียวนะครับมันมีเงินมากก็จริงอยู่ครับแต่ถ้าจะมาให้ตั้งค่าหัวคนนู้นคนนี้แบบระดับ 2,000 ล้าน 3,000 ล้าน 4,000 ล้านนะครับมันก็น่าจะเกินกำลังบาร์กี้เหมือนกันตัวบาร์กี้เองเนี่ยไม่น่าจะมีปัญญาจ่ายหรอกนะถ้าบาร์กี้มีการตั้งค่าหัวให้กับกองทัพเรือจริงๆนะครับผมว่าคงน้อยกว่าที่มีการจัดโหวตเนี่ยเยอะกันพอสมควรแหละนะครับคาดว่าเกณฑ์ค่าหัวของกองทัพเรือนะครับคงจะไม่ได้อ้างอิงแบบเดียวกับพวกเหล่าโจรสลัดกันแบบเป๊ะๆหรอกนะครับค่าหัวของกองทัพเรือนั้นครับมันจะต้องเป็น rate เฉพาะของกองทัพเรือครับแล้วก็ค่าหัวของกองทัพเรือนะครับยังไงแล้วเนี่ยก็คงจะน้อยกว่าพวกเหล่าโจรสลัดอยู่แล้วนั่นเองนะตามความรู้สึกของผมนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าเทียบกันเรื่องปัจจัยนะครับผมเรื่องงบประมาณนะครับองค์กรของบาร์กี้แค่องค์กรเดียวครับ งบประมาณนั้นครับมันไม่ได้มีมากมายเท่ากับรัฐบาลโลกอยู่แล้วนะแต่ไม่เป็นไรครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการโหวตสนุกสนุกขำๆนะครับผมตามการเรียกร้องของแฟนเพจของเรานั่นเองนะสุดท้ายครับค่าหัวของกองทัพเรือที่องค์กรคลอสกิลของบากี้นั้นครับตั้งขึ้นมานะครับผมจะมีเกณฑ์การตั้งค่าหัวยังไงใครค่าหัวเท่าไหร่ครับผมเราก็ไปรอลุ้นกันในเรื่องอีกทีหนึ่งนะในคลิปนี้ครับก็ถือว่าดูค่าหัวกันแบบสนุกสนุกเพลินๆนะครับถือซะว่าเป็นการร่วมกันทำกิจกรรมขำๆอะไรกันไปก่อนกันแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ